สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ พบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ สูตรคำนวณจากเซียนกบินทร์แม่นๆนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าหลายที่หลายจุดนะคะ เลขหลักก็เข้า 2 เข้า 6 เข้า 9 นะคะ และก็ 3 ตัวนะคะให้ 652 ก็เข้าเลขท้าย 3 ตัวหมุน 4 ครั้งนะคะ 652 ตรงๆนะคะ ท่านผู้ชม ก็แม่นจริงๆนะคะ แล้วก็ วิ่งล่างก็เข้าศูนย์นะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ เข้าศูนย์ล่างนะคะ แล้วก็ตัวจับคู่ก็เข้า 02 ตรงๆนะคะ แม่นจริงๆนะคะ แล้วก็ให้ 96 ล่างนะคะ 96 ก็ออกบนนะคะ ท่านผู้ชม โอ้โห งวดนี้นะคะก็เข้าทุกที่ทุกจุดเลยนะคะ ท่านผู้ชม แม่นจริงๆนะคะ ถ้า FC ได้ซื้อตามก็คงจะโชคดีไปกับสูตรนี้นะคะ วันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับคุณพี่เจ้าของสูตรนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ด เดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพี่เจ้าของสูตรพร้อมกันเลยค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ค่ะโลสวัสดีค่ะเซียน
ครับผม
ค่ะเป็นยังไงเนาะงวดที่ผ่านมาโชคดีไหมคะ
<laughs> ได้นิดหน่อยครับ ได้นิดหน่อย
โอ้ยตัวเลขก็เข้าเนาะเลขหลักก็เข้าค่ะ แล้วก็สามตัวท้ายก็เข้า652เนาะ
เออ
โอ้แอดก็ไม่ได้ซื้อค่ะ
เข้าหมดเลยเลขแล้วก็ที่ส่งไปในไลน์นะที่ส่งไปในไลน์ที่เพิ่มเติมไปในไลน์นะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ
ลองไม่อ่านไลน์เลย มันมี1
อ๋อ
619
ที่ส่งมาทีหลังใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยแอดก็ไม่ได้นำลงช่องเนาะพี่เนาะ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่งอ่านหรือเปล่าไม่รู้นะ
ค่ะก็ช่วงมัน
มันมี319เลยโดตรงตรงตรงเลยข้างหน้า แล้วก็มี619อ่ะมันเข้าโต๊ะด้ว้ย
โอ ค่ะค่ะ
เออ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยวว่ากันใหม่
ค่ะเพราะว่าเลขสูตรที่ลงช่องก็02ตรงๆเลยเนาะ เข้า02ล่างอ่ะพี่แล้วก็96ให้ล่างมันออกบนเนาะพี่เนาะ
เออใช่อยู่ใช่อยู่อันนั้นนะใช่
ใช่ค่ะก็ถือว่าแม่นเดินดีค่ะ
เออแล้วก็เลขหลักก็69อ่ะเนาะตัวท้ายอ่ะ
ค่ะเลขหลัก69 96แล้วก็เข้าเลข 2 ค่ะ
เออมี 69 ตัวท้าย
ใช่ค่ะ
เออข้างล่างก็
ก็ถ้า
ตรงๆ 02
ค่ะ 02ตรงๆแต่ว่า แอดไม่มีดวงค่ะ
เอ
<laughs>
อ ก็โดนนิดหน่อยโดนนิดหน่อย
ค่ะ
ตอนแรกว่าจะวางไว้น้อยพอประมาณนั่นแหละ
ค่ะ อ๋อค่ะ
พอดีเจ้าก็บอกว่าอันเก่ายังไม่จ่ายว่าอันใหม่มาอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> เลยโดนไปนิดหน่อย
ค่ะ
พอได้ใช้
ค่ะ อ๋อก็ยังดีที่โชคดีเนาะพี่เนาะดีใจด้วยค่ะ
ครับ ครับครับ
งวดนี้เอาใหม่เนาะพี่เนาะ
เดี๋ยววันนี้เอาใหม่วันนี้เอาใหม่อ่ะ
ค่ะแอดพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เอาเลขหลักเลยเหมือนเดิม
ค่ะเลขหลักค่ะ
มีหนึ่ง
เลขหลักมีหนึ่ง
มีสี่
มีสี่
ฮัลโหล
ค่ะค่ะมีหนึ่งมีสี่ค่ะ
มีเจ็ดครับ
มีเจ็ด ค่ะ
สองครับ
สองค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะได้แล้วค่ะสองแล้วค่ะ
มีสามครับ
มีสามค่ะ
มีหกครับ
มีหกค่ะหกตัวเหมือนเดิมเนาะ
หกตัวเหมือนเดิม
ค่ะเลขหลักมี1 4 7 2 3 6นะคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะค่ะได้แล้วค่ะ
ทีนี้ดึงออกมาสามตัวเป็นตัววิ่ง
ตัววิ่งบนเนาะ
เหมือนเคยเหมือนเคย
วิ่งบนค่ะ
มีหนึ่ง
มีหนึ่ง
มีสี่
มีสี่
มีเจ็ด
มีเจ็ด อันนี้คือวิ่งบนเนาะ
เน้นไปที่หนึ่งและเจ็ด
เน้นหนึ่งกับเจ็ดนะคะเลขวิ่งนะคะ
คิดว่างวดนี้มาอีกหนึ่งตัวเนาะสามตัวนี้มั่นใจว่ามาหนึ่งตัว
ค่ะ ค่ะ
แน่ๆ ทีนี้จับคู่ครับ
ค่ะ จับคู่ค่ะ
จับคู่นี้ผมจะให้ไปชุดเต็มๆเลยก่อนเนาะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวผมจะเน้นให้อีกในโค้งสุดท้ายประมาณนั้นแหละเนาะ
ค่ะค่ะพี่
เอา27ครับ
จับคู่2 7
67
6 7
16
1 6ค่ะ
แล้วก็21
2 1ค่ะ
ตัวกันนี้ก็36
ตัวกันคือ36
37
37
แล้วก็18
แล้วก็18
เลขนอกสูตรแต่ว่ามันเด่น8อยู่เหมือนกันระหว่าง8กับ4ตัวที่ผมให้วิ่งข้างบนเนี่ยถ้าว่า4ไม่มา8ก็คงเข้าไปแทนอยู่ตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยกันเป็น18ไปนะครับ
ค่ะ
สามตัวครับ
ค่ะสามตัวค่ะ
127
1 2 7
267
2 6 7
216
2 1 6
ผมเน้นให้หรือยังเมื่อกี้
ยังค่ะ
เน้นหรือยัง
ยังค่ะยังไม่เน้นเลยค่ะเน้นตัวไหนบ้างคะ
ครับครับเน้น27กับ16
เน้น27กับ16นะคะ
แล้วก็127
127 3 ตัว
กับ แล้วก็216
216นะคะ
ครับ
ค่ะได้แล้วค่ะ
ต่อไปล่างครับสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ดี
ค่ะวิ่งล่างค่ะ
วิ่งล่าง5ครับ
วิ่งล่าง5ค่ะ
4
4ค่ะ
3
3ค่ะ
เน้นไปที่5กับ4
วิ่งล่างเน้น5กับ4นะคะ
มา 1ตัวอีกข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ เมื่อก่อนมา0เนาะ
นะครับ ครับ
ค่ะ
จับคู่ครับ
ค่ะ
จับคู่นี่ก็จัดเต็มเหมือนเดิม เดี๋ยวผมเน้นให้
ค่ะ
51ครับ
51
54
54
57
57
59
59
แล้วก็ชุดรอง
ค่ะชุดรองค่ะ
41ครับ
ชุดรอง41
47
47
49
49
แล้วก็52
52
ตัวกัน37กับ43
37กับ43
อันนี้คือชุดเต็ม
ชุดเต็มของสูตรเนาะ
นะครับ มันเป็นชุดเต็มแล้วเดี๋ยว ผมเน้นให้เลยถ้าโค้งสุดท้ายก็ เดี๋ยวผมเน้นให้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เอาชุดนี้ก่อน51ครับ
เน้น51นะคะ
57
51 57นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
59
59ค่ะ
แล้วก็ชุดรองเน้นไปที่49
49ค่ะ
นะครับ
อ๋อเน้นให้ 4 ชุดนะคะ
แค่นี้แหละ นะครับแค่นี้แหละครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็คิดว่ามานะครับวันนี้มาอีก
อืมค่ะ
โดยเฉพาะเลข หลักเลขวิ่ง หนึ่งตัวนะครับ
อืม ค่ะ
มาเหมือนเคย
ค่ะพี่
นะครับคงคิดว่าคงไม่ผิดแล้วล่ะ
ค่ะ
อันนี้เข้าอีกวันนี้
อ๋องวดนี้มั่นใจว่าเข้าอีกเนาะแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนคู่ไหนเนาะ
เข้า ครับไม่รู้ว่าจะเป็นคู่ไหนนะครับแต่ว่าคู่ที่เน้นๆให้นี่แหละผมคิดว่าน่าจะมาเป็นตัวนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็ เสนอและอีกเสนอเป็นแนวทางอีกหนึ่งตัวก็คือ6ข้างล่างนะครับเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุน
อ๋อหก
นะครับ
หกคือเลขไม่น่าลงทุนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับข้างล่างคือ6นะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับหรือพูดง่ายๆว่าเป็นเลขที่ดับในสูตรของผมนะ6ข้างล่างนะเฉพาะข้างล่างนะครับ6
หกหกดับล่างเนาะ
ดับล่าง6ดับล่าง
ดับล่าง
นะครับ ส่วนข้างบนจะมี5 0แต่0คิดว่า ไม่น่าจะดับเท่าไหร่แต่ว่า5นี่คงไม่มาแน่
อ๋อบนดับห้าเนาะ
ดับ5เลยครับ0นี่ผมไม่มั่นใจว่าจะ
บน
ก็
ดับห้า
คิดว่ามาได้นะเนาะแต่ว่ามันไม่เด่นนะ
อ๋อค่ะ
เป็นลักษณะอย่างนั้น
ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขจากเซียนกบินนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็แม่นมากนะคะเข้าจริงๆนะคะท่านผู้ชม ชอบตัวไหนคู่ไหนก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะก็
ครับ
ให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวเนาะเซียนเนาะ
ครับใช่ครับใช่ใช่
ค่ะเลือกซื้อตัวที่ชอบนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอ
ครับครับ
เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ
ใช่ใช่
ใช่เนาะเซียนเนาะ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าข้างล่างเนี่ยผมเน้นสุดๆเลยว่างวดนี้ ไม่น่าจะพลาดไม่น่าจะ หลุดนะครับคือ51แล้วก็57
อ๋อเน้นสุดๆคือ
เพราะว่า 5นี่เด่นมากๆข้างล่าง
เด่นล่างเนาะแต่ว่าดับบนเนาะห้าเนาะ
5ดับบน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 แต่ว่าเด่นข้างล่างเด่นมากๆเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ให้ FC ถ้าว่าชอบเนี่ยให้รูดเลยก็ได้หลัก5
อ๋อค่ะ
ข้างล่าง คิดว่ามานะครับ
ค่ะพี่
ข้างบนนี้5นี่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปลงทุน
อ๋อ
ผมคิดว่าอย่างนั้นในสูตรของผมมันเป็นสูตรไม่น่าลงทุน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับ ส่วนที่เด่นเด่นเด่นมากๆแล้วเด่นรองๆคือเด่นมากเลยก็คือ7 6 2เนี่ยประมาณนี้
อ๋อค่ะ
ในสูตรบนนะ
จ้ะ
แต่คิดว่าเลข3ตัวข้างบนเนี่ยมีมาแน่1ตัว
อืมค่ะ
แล้วก็เลขหลัก6ตัวนี่ก็คิดว่ามาอีกเหมือนเดิม2ตัว
ค่ะ งวดก่อนมาสามตัวเนาะเลขหลักเนาะ
ครับ คิดว่ามาสองตัวงวดนี้
ค่ะ
เข้าอีกอ่ะ
อ๋อแต่ไม่รู้ตัวไหนคู่ไหนเนาะ
ไม่รู้ตัวไหนอ่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าใช่คิดว่าใช่นะครับ เพราะว่าผมมีเวลา คิดค้นสูตรอยู่พอสมควรวันนี้เนาะหลายวัน
ค่ะหลายวันค่ะวันนี้ก็วันที่7แล้วค่ะ
หลายวันแล้ว นะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่หลุดจาก6ตัวนี้แน่
มั่นใจ 100%นะคะเซียน
เฉพาะ มั่นใจเกินร้อยเลยจะว่า 1,000,000%อีกก็ว่าได้
โอ้ มั่นใจเกินร้อยเลยเนาะ
เป็นร้อยเลยวันนี้โดยเฉพาะข้างล่างเลยไม่หลุดแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
คิดว่าเขา
ค่ะวันนี้ก็ให้เซียนอวยพรให้สมาชิกช่องหน่อยค่ะ
ครับก็อย่าง งวดที่แล้วเนาะก็ ผมก็ให้ไป02นะครับคือ02เต็มๆเลยนะครับตรงเป้าพอดีนะครับคือเลขบางทีเนี่ยผมวางไว้เนี่ย
ค่ะ
บางทีก็ไม่ได้ให้กลับหรอกคือให้ซื้อตามที่ผมเน้นไปเลยนะครับ
อืม
อย่างงวดนี้เหมือนกันนะครับในเลข
อ๋อ
ที่วางไว้ในชุดล่างเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้ซื้อตามที่ผมเน้นแต่ว่าเพื่อความมั่นใจก็อยากให้ FC นั้นกลับไปมั่งก็ได้นะครับนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
กันผิดนะครับคือว่าบางทีเราซื้อตัวตรงอาจจะไม่ตรงนะครับก็ให้กลับไปหน่อยก็ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่ผมเน้นให้ตรงๆเลยนะครับก็คิดว่า FC บางท่านก็คงโชคดี เหมือนกันนะครับก็คงมีมั่งไม่มีมั่งอะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็งวดนี้ผมมั่นใจโดยเฉพาะเลขข้างล่างนะครับผมว่ามาอีกนะครับก็ให้ FC นะครับพิจารณาดูนะครับถ้าชอบก็จัดไปเลยนะครับขอให้ FC ของช่องละอองทุกคน นะครับทุกท่าน จงโชคดีทุกคนครับทุกท่านครับโชคดีครับ
ค่ะ ค่ะแอดก็ขอบคุณเซียนมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆอีกนะคะเซียน
ครับ ครับครับผมมั่นใจครับผมมั่นใจ
ค่ะขอบคุณเซียนมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ